สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนหาดาบคู่นะครับ ดาบคู่สายฟ้า หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โคตรเท่ แล้วก็โคตรแรงด้วย มาดู skill skill แรกก็จะเป็นการ ปาคลื่นสายฟ้าออกไปแบบนี้ skill นี้ก็แรงใช้ได้ skill X ก็จะเป็นการ ปล่อยพายุทอร์นาโดออกไปแบบนี้ นี่โคตรแรง skill เนี่ย วิธีการได้ก็คือ ให้เรามีค่าหัวติด top สิบนะครับ ย้ำติด top สิบของเซิร์ฟ เนี่ยไม่ใช่ของเซิร์ฟเลยของ map นี้ เราก็จะได้มาเลยนะครับ พอเราติด top ของเซิร์ฟแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับให้เรากด โอเคเลยแล้วก็จะได้ เข้ากระเป๋าเลยเข้าตัวเลย เนี่ย โคตรเท่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับจะเก้าร้อย sub แล้ว ฝากด้วย บ๊ายบาย